ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้แมนยูมีคิวจะลงเตะอุ่นเครื่อง pre-season นัดที่ 2 เจอกับลียงลงเมนยิง หรือว่าโอลิมปิกลียง พูดถึงโอลิมปิกลียง นักเตะคนแรกนะครับที่หน้าลอยมาเลยนะคือจูนินโญ่ เทพแห่งการยิงฟรีคิก จูนินโญ่นี่เก่งมาก เป็นคนที่สามารถยิงฟรีคิกได้จากทุกระยะ คาริมเบนเซม่าเหมือนกันนะ นี่ก็สมัยอยู่ลียง เจอแมนยูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี2008ก็ยิงได้ ตอนนั้นนี่ยังฮอตๆอยู่เลยนะ แมนยูเคยมีข่าวอยากได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ไปอยู่กับเรอัลมาดริดผมไปเช็คเวลามานะครับ จากใน Google เตะตอน2ทุ่ม โอ้โห เวลากำลังดี very good เลย เตะเร็วนี่ผมยังชอบเจอกันเหมือนเดิมนะครับ หลังเกม ส่วนการจัดทีมคาดการณ์กันว่า น่าจะเป็นเหมือนกับเกมแรกที่เจอกันลีดคือครึ่งแรกเนี่ย เป็นตัวหลักผสมกับดาวรุ่งบางคน อาทิเช่น คอบบี้ไมนู อามาดิยาโล ส่วนครึ่งหลังก็เปลี่ยนยกชุดเลยครับ จัดบรรดาลูกกรอกพนองลงเล่นให้พร้อมหน้าพร้อมตา เจ้าหนูโควา ชื่ออะไรนะผมลืม เอเมอรองจำชื่อมึงไม่ได้สักทีเลย เอเมอรองนาทีแล้วนี่ยิง1จ่าย1โชล่าโชเลติเล่ แฮนเซน โจฮูกิล เดี๋ยวเรานะครับค่อยมาเช็คฟอร์มของบรรดาเด็กดาวรุ่งเหล่านี้นะ ว่าจะสามารถ ทำผลงานได้เข้าตากรรมการ อีกหรือไม่นะเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันก็เอาใจช่วย เด็กๆทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่าน คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 18 เดือน 7 ปี 2566 ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามขอพันไลค์เด้อพี่น้อง ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ที่มารับชมคลิปนี้ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมฝากกดติดตามให้กันสักนิดหนึ่งนะ ก็เดินหน้าสู่ 400,000 Subscribe ใน YouTube คอนเทนต์ในคลิปนี้ก็เป็นตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ มากันที่ข่าวแรก รายงานจากน้าไซมอนโจนะ tier 4ของ Daily Mail สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ที่เตรียมตัวจะมาเตะ pre-season อุ่นเครื่องที่ประเทศไทยนะครับ วันที่ 23 กรกฎาคมนี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่สนามราชมัง วันนั้นใครที่ซื้อตั๋วนะ ถ้าเกิดเจอผมที่สนามก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ไปดูเหมือนกัน เลสเตอร์ซิตี้นะครับ มีข่าวว่าอยากได้ตัวของอามาดเดียโล แต่ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องทำการแย่งชิงกับเบอร์ลี่ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด รวมถึงซันเดอร์แลนด์ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหนูอามัดอยากหาโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อ เพื่อต่อยอดพัฒนาฝีเท้ามากกว่าลงไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง โดยทางแมนยูนะครับจะทำการกำหนดอนาคตของอามัดหลังจากผ่านพ้นช่วง pre-season รายงานจากโรมาโน่นะครับ confirm ว่าเลสเตอร์ซิตี้ เป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจอามัดเดียโลเป็นอย่างมาก ข่าวต่อไปนะครับ รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ เรื่องอนาคตของดีนเฮนเดอร์สัน หลังที่แมนยูนะครับสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัว อังเดโอนาน่านะ here we go เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว step ต่อไปคือการเคลียร์อนาคตผู้เล่นขาออก ดีนเฮนเดอร์สัน หรือแม้กระทั่งทอมฮีตัน ทอมฮีตันเนี่ยมีข่าวกับลูตันทาวแต่คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงอนาคตของดีนเฮนเดอร์สัน โรมาโน่บอกว่าแมนยูนะครับกับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะมีการติดต่อกันอีกครั้งในช่วงสัปดาห์นี้เพื่อหารือพูดคุยเกี่ยวกับข้อตกลงการย้ายทีมแบบถาวร โดยนี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งในแผนงานของแมนยูต้องการปล่อยน้องดีนะ แล้วก็หาเงินเข้ามาคริสวีเลอร์บอกว่าแมนยูไนเต็ด น่าจะได้ค่าตัวจากการปล่อยดีนเฮนเดอร์สันนะครับประมาณ 20 ล้านปอนด์ ทุกคนคิดว่าถูกเกินไปไหม ไอทีแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เงินถึงประมาณ 30 ล้านปอนด์แต่ทำไปทำมาอ่านไปอ่านมาตัวเลขลดลงเหลือ 20 ล้านปอนด์ จากการรายงานของคริสวีเลอร์ข่าวต่อไปนะครับรายงานจากสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเปิดกว้าง ในการเจรจากับกาลาตาซาราย ในดีลของเฟร็ดนะ ทีมดังจากตุรกีให้ความสนใจในตัวเทพเฟร็ดเป็นอย่างมาก แต่ในตอนนี้สิ่งที่ ยังคุยกันไม่รู้เรื่องคือเรื่องของค่าตัวเพราะว่า bid ที่กาลาตาซารายยื่นมาเนี่ย มันน้อยกว่าที่แมนยูตั้งเอาไว้พอสมควร หลายคนก็สงสัยว่ากาลาตาซารายยื่นมาเท่าไหร่แล้วอาร์ม มีการเปิดเผยนะครับว่ากาลาตาซารายยื่นมาอยู่ที่ตัวเลข 5-6 ล้านยูโรเท่านั้นโอ้โหน้อยเกิน แมนยูเนี่ยนะพอเวลาจะไปซื้อใครก็แพงพอเวลาจะขายใครโอ้โหค่าตัวก็ 5-6 ล้านยูโรเงี้ยแมนยูเนี่ยมองว่าน้อยเกินไปนะครับซึ่งล่าสุดโรมาโน่บอกว่าปฏิเสธไปแล้ว เงินจากการปล่อยกองกลางสำคัญมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเฟสหรือแม้กระทั่งดอนนี่ฟานเดอร์เบก เพราะเงินจำนวนนี้แมนยูจะไปต่อยอดด้วยการทำดีลของโซฟิยานอัมราบัต ซึ่งอัมราบัตล่าสุดก็เริ่มมีข่าวกับเพื่อนรักลิเวอร์พูลแล้ว จริงๆแล้วว่านอกจากชื่อของเฟสแล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกสกอตแม็กโทมิเน่ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ หากว่าสามารถปล่อยออกไปได้แมนยูเนี่ยจะมีเงินเข้ามาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยในการจะไปทำดีลโซฟิยานอัมราบัตเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยแม็กโทมิเน่ออกไปได้จะได้เงินมาประมาณ40 ล้านปอนด์นะตามที่มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยตั้ง rate ราคาค่าตัวของแม็กทอมไว้อยู่ที่ประมาณตัวเลขเท่านี้ ทีนี้นะครับท่านผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องของเฟส เพื่อมีหลายคนสงสัยว่าแล้วฟูลแลมละอาร์มหายไปไหนไม่อยากได้แล้วเหรอ ยังอยากได้อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังอยู่ในดีลเหมือนเดิม แต่เนื่องจากไม่พร้อมจ่ายค่าตัวตามที่แมนยูเนี่ยตั้งเอาไว้ แมนยูอยากได้อยู่ใน rate ค่าตัวอยู่ที่20 ล้านปอนด์หรือประมาณ23 ล้านยูโร ส่วนทีมจากในลีกซาอุดีอาระเบีย ก็ยังสนใจเฟสอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ทางตัวของเฟสนั้นเหลือสัญญาแค่ปีเดียวอายุ30ปี ยังไงก็ต้องหาทางปล่อยเพราะว่าไม่น่าจะเก่งไปมากกว่านี้แล้วแล้วถ้าเกิดไม่ขายตอนนี้ก็ต้องเสียฟรีในช่วงปีหน้า ข่าวต่อไปนะครับมากันที่บทสัมภาษณ์ของเดวิดมอยถูกบรรดาสื่อนักข่าวยิงคำถามนะครับหลังจากที่แมนยูตัดสินใจปลดแฮร์รี่แม็กควาย ออกจากการเป็นกัปตันทีม นักข่าวถามเดวิดมอยว่า แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่สโมสรจะเล็งเสริมทัพเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ นี่ก็ถามแบบตรงๆเลยนะ น้ำมอยตอบว่า ผมคงไม่สามารถบอกอะไรคุณได้มากมายหรอกนะเพราะผมคิดว่าการพูดถึงผู้เล่นที่ยังมีสัญญาอยู่กับสโมสรอื่นเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเอาซะเลย และตัวผมเองนั้นจะไม่ทำแบบนั้นเป็นอันขาด ผมเองก็ไม่รู้ถึงสาเหตุนะเหตุผลที่ทำไมแมนยูตัดสินใจทำอะไรแบบนั้นนะมันเกิดขึ้นจากอะไรดังนั้นจะให้ผมพูดถึงเรื่องที่แม็กควาย ถูกริบปลอกแขนกัปตันทีมด้วยอ่ะผมคงไม่สามารถทำได้ขอโทษทีนะ เป็นเรื่องปกติที่ผมไม่ต้องเข้าประชุมร่วมกับเจ้าของทีมก่อนปิดฤดูกาลถึงแผนงานการเสริมทัพ แต่ผมนะก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขาพิเศษไปมากกว่าเรื่องทั่วๆไปนะจากที่เจอกันล่าสุด อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเดวิดมอยนะครับ สรุปง่ายๆนะฮะ ไม่รู้ และถึงแม้รู้ก็ไม่บอกหรอกใช่ไหมล่ะนะมอย ทีนี้นะครับท่านผู้ชมรายข่าวจาก The Guardian นะ เป็น Breaking News เลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอในการขอยืมตัวแฮร์รี่แม็กควายจากเวสต์แฮม เอาไหนนะมอยบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรไง แต่นี่ The Guardian นะครับคนเขียนข่าวคือน้าจาคอบ เขาบอกว่า แมนยูปฏิเสธข้อเสนอในการขอยืมตัวแม็กควายจากเวสต์แฮม พวกนายเนี่ยได้เงินมาจากการขายเดแคลนไรซ์แพ็กเกจ105ล้านปอนด์เงินต้น100ล้านปอนด์เนี่ย พอสมควรเลยนะไม่พอสมควรแหละต้องบอกว่าเยอะมากเลยอ่ะ แบ่งๆมาให้แมนยูใช้บ้างเนี่ย แม็กเนี่ยแม็กควายแม็กโทมิเน่เนี่ย2แม็กเนี่ยอิ่มหนำสำราญเลยนะรับรองคุ้มบอกแค่นี้แหละ โดยในเวลานี้นะครับแมนยูพยายามหาทางออกให้กับอนาคตของแฮร์รี่แม็กควายแต่ว่า ยังไม่มีการเจรจาคุยเรื่องของค่าตัวอย่างเป็นทางการกับเวสต์แฮมพาดหัวข่าวหลักของคลิปนี้นะครับเป็นอนาคตของดร.มาคัสแรดฟอร์ด รายงานเริ่มต้นมาจากเดวิดออสตีนนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งของ The Athletic UK รายข่าวบอกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลง กับมาคัสแรดฟอร์ดในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ จะเซ็นกัน 5 ปี นอกจากนี้นะครับมีการเปิดเผยอีกว่าแรดฟอร์ด ปฏิเสธสัญญาที่ให้ค่าเหนื่อยมหาศาลมากกว่าแมนยู จากทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกัน อุ้ยทีมอะไร ทีมอะไรหวังจะตีท้ายครัวแมนยู แล้วก็ทีมจากต่างประเทศนอกพรีเมียร์ลีก เขาต้องการอยู่กับสโมสรต่อ ใฝ่ฝันนะครับถึงการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆสำคัญสำคัญกับแมนยู สโมสรที่ตัวเองนั้น อยู่มาตั้งแต่เด็กมาโดยตลอดก็คงหนีไม่พ้น แชมป์นะครับระดับเมเจอร์อย่างพรีเมียร์ลีก หรือแม้กระทั่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง ทีนี้นะครับเรากลับมาที่ keyword จากข้อมูลข่าวที่ออนสตีนระบุนะ มากันที่สโมสรหรือว่าทีมจากต่างประเทศนอกพรีเมียร์ลีกก็คงเดาได้ไม่ยากว่า เขาน่าจะหมายถึงปารีสแซงต์แชร์แมง เพราะดีแอตเลติกเรียนข่าวเมื่อช่วง ปีที่แล้วว่าปารีสเนี่ยเคยยื่น 400,000 ปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยที่ มหาศาลมากนะ 400,000 ปอนด์เนี่ย ดร.แรดฟอร์ดก็ปฏิเสธไปเพื่ออยู่กับแมนยู ถ้าเกิดสมมติปารีสจะมาติดต่อแรดฟอร์ดอีกรอบนึง rate ค่าเหนื่อยเผลอๆเนี่ยอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำและนอกจากนี้นะครับยังมีสโมสรในพรีเมียร์ลีก ที่ยื่นค่าเหนื่อยมหาศาล มากกว่าที่แมนยูยื่นให้อีกด้วยเพื่อหวังเซ็นสัญญากับแรดฟอร์ด หลายคนก็สงสัยว่าทีมอะไร นิวคาสเซิลเหรอ โอเคจริงอยู่นะครับว่านิวคาสเซิลมีเจ้าของรวย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่านิวคาสเซิลจะสามารถใช้เงินในการซื้อตัวนักเตะหรือแม้กระทั่ง ให้สัญญากับนักเตะค่าเหนื่อยแพงๆได้ และนี่เป็น rate ค่าเหนื่อยนักเตะที่นิวคาสเซิลรับอยู่ในปัจจุบัน โอเคอาจจะเป็นนิวคาสเซิลจริงๆก็ได้แต่ถ้าเกิดเรานะครับวิเคราะห์จากทางข่าวแล้วก็ข้อมูลที่มี เป็นเรื่องยากมากที่นิวคาสเซิลจะยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยมูลค่าที่เป็นตัวเลข หลัก 400,000 ปอนด์น่ะให้กับแรดฟอร์ด ต่างประเทศนี่ก็เดามาหลายทีมากไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้อาร์เซนอลแต่ชื่อที่ มีแฟนบอลต่างประเทศนะครับพิมพ์ถึงมากที่สุดนะคือเชลซีของเสียทอสนั่นเอง ทีนี้นะครับก็มีหลายคนสงสัยว่าราคาเหนื่อยที่แรดฟอร์ดรับอยู่กับแมนยูสัญญาฉบับใหม่ ใช่ตัวเลข 375,000 ปอนด์ตามที่ The Sun Exclusive ผมจำได้ รายงานข่าวก่อนหน้านี้ใช่หรือไม่ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ รายงานข่าวจาก The Times คนเขียนข่าวคือพอลเฮิร์ตผู้สื่อข่าวสายตรงสโมสร tier 1แกทำข่าวร่วมกับเจชาลอต tier 2ค่าเหนื่อยของแรดฟอร์ดที่จะรับกับแมนยูอยู่ที่ตัวเลข 325,000 ปอนด์ไม่ใช่ตัวเลข 375,000 ปอนด์ตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้โดยทางโรมาโน่นะครับบอกว่าแรดฟอร์ดล่าสุดทำการจดประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่ 5 ปีกับแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเวลานี้เหลือแต่เพียงสโมสรเตรียมประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเร็วๆนี้เผลอๆอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะเย็นๆลงภาพว่าแรดฟอร์ดถ่ายรูปเซ็นสัญญาฉบับใหม่ หรือไม่ก็เป็นพรุ่งนี้ อันนี้ผมเดานะฮะ เดี๋ยวรอ สโมสรประกาศ official ซึ่งนี่นะครับถือว่าเป็นสัญญาที่สำคัญมากๆในช่วงอาชีพการค้าแข้งของแรชฟอร์ด ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของเจ้าตัว ผมหวังว่าปีนี้จะดียิ่งขึ้นไปอีก หลายคนอาจจะมองว่า ยังฝากความหวังอะไรขนาดนั้นไม่ได้ แต่สุดท้ายก็กลับมาจุดเดิม ก็ต้องฝากความหวังอยู่ดี เพราะว่า คุณเป็นสตาร์ตัวหลักของทีม คุณเป็น11ผู้เล่นตัวจริง คุณเป็นดาวซัลโวของทีมฤดูกาลที่แล้ว ไม่ให้ฝากความหวังกับคุณจะฝากความหวังไว้กับแมวน้ำตัวไหนถูกไหม ดังนั้นนะครับ ยังไงก็ตามปีนี้ 20 ลูกขั้นต่ำ 30 ลูกคือมาตรฐาน ต้องยิงให้ได้มากกว่าปีที่แล้ว และยิ่งทีมมีโอกาสจะไม่ได้ศูนย์หน้า ตัวท็อปเข้ามาร่วมทีมด้วย เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เด็กผีต้องผิดหวังแต่ว่า จะว่าไปแล้วเนี่ย ดีอย่างหนึ่งคือแรชฟอร์ดเราไม่เสียค่าตัวซื้อมา เพราะว่าเป็นเด็กปั้นเรา ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่เสียค่าตัวนะ ก็หวังว่าสโมสรหลังจากนี้ จะมีเด็กดาวรุ่งที่ปั้นขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จ เป็นผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมได้ในอนาคตอีกเยอะๆนะข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เรื่องของลาสมุทฮอยลุนรายงานจากโรมาโน เบื้องต้นนะครับอตาลันตาต้องการเงินสด ในดีลของลาสมุทฮอยลุนหลังจากมีการพูดคุยกับแมนยูเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการทำดีลร่วมกันนะ พวกเขาขอเงินมหาศาลอยู่ที่ตัวเลข 70 ล้านยูโร ลำดับความสำคัญสูงสุดของแมนยูในเวลานี้ คือการทำดีลกองหน้าตัวเป้า และเป้าหมายคือลาสมุทฮอยลุนแต่จากการที่อตาลันตาตั้งค่าตัวไว้ค่อนข้างสูง ทำให้มันต้องใช้เวลาในการทำดีลนะ ลำดับความสำคัญในดีลอื่นๆตำแหน่งอื่นๆที่น้อยกว่าจะถูกชะลอจะถูกเบรกตามออกไปด้วย นอกจากตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับแมนยูต้องการกองกลางอีกคนหนึ่ง กองกลางคนที่2ต่อจากเมสันเมาส์มีข่าวว่าอยากได้โซฟิยานอัมราบัต หรือแม้กระทั่งเซนเตอร์อีกหนึ่งคนในกรณีที่แฮร์รี่แม็กควายย้ายออกจากทีม ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับรายงานจากคริสวีเลอร์ผู้สื่อข่าว tier 3ของเดลี่เมล เขาเขียนท่อนหนึ่งในบทความข่าวที่แรชฟอร์ดต่อสัญญา 5 ปีคริสวีเลอร์บอกว่าแมนยูไนเต็ด มีความเข้าใกล้แล้ว ที่จะสามารถปิดดีลคว้าตัวลาสมุทฮอยลุน กองหน้าจากอตาลันตามาได้ ผมนี่แม่งงงเลย account Twitter นะครับที่รวบรวมข่าวของแมนยู เอาไปลงกันเต็มแล้วก็ ขึ้นพาดหัวว่า breaking ด้วยผมเห็นเต็มเลย เดี๋ยวรอตามข่าวกันได้ต่อพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะฮะฝากกดติดตาม ให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ส่วนอังเดโอนาน่านะ อังเดโอนาน่าเมื่อวานนี้เข้าไปที่สโมสรอินเตอร์มิลานเพื่อบอกลาเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ตัวเองเตรียมขึ้นเครื่องบินนะ มาตรวจร่างกายที่แมนยูไนเต็ดนะครับ คาดการณ์ว่าจะบินมาวันนี้ การเซ็นสัญญาจะเป็นทางการ จะมีการประกาศขึ้นในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้า มึง 48 ชั่วโมงแม้กระทั่งการเปิดตัว อันนี้มาจากเดอะไทม์ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีภาพ เดินทางมาตรวจร่างกายนะในช่วงวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้หรือไม่สำหรับโอนาน่าแต่ว่าดีลนั้นเสร็จสิ้นไปแล้ว แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยอยู่ในช่วงการขอวีซ่าเตรียมตัวจะเดินทางไปทัวร์ pre-season ที่อเมริกากับเพื่อนร่วมทีมใหม่ ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวในวันนี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ